วันนี้จะมาพูดถึงท่าออกกำลังกายที่ช่วยลดอาการปวดหลัง แล้วก็ช่วยในการกระชับหน้าท้องที่สำคัญนะคะทำให้สะโพกดู firm ขึ้นอีกค่ะ ท่านี้ก็คือท่า Donkey Kick นะคะ แต่ว่าเราจะใช้การหายใจเข้ามาช่วยด้วยนะคะ โดยที่การที่เราทำนะคะ เราจะเป็นการที่เรายืดกระดูกสันหลัง แล้วก็ยืดขาออกไปยาวๆเลยค่ะ โดยเวลาที่เรายืดออกไปนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆค่ะ ส่วนตอนดึงกลับนะคะ ให้หายใจออกค่ะ แล้วก็หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลัง หายใจออกลองโก่งกระดูกสันหลัง แล้วก็เข้ามาหาตัวนะคะ ระหว่างที่เราดึงขาของเรากลับเข้ามาหาตัวนะคะ ให้พยายามเกร็งบริเวณหน้าท้องของเราด้วย ตรงนี้เราก็จะได้ในส่วนของหน้าท้อง แล้วเวลาที่เรายืดออกไปเนี่ย เราก็จะได้บริเวณสะโพกแล้วก็กระดูกสันหลังด้วยนะคะ ให้ทำท่านี้นะคะ ประมาณวันละ3-4 เซตก็ได้ค่ะ จะเป็นเซตละ 8-12 ทีแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยนะคะ ซึ่งมันจะช่วยลดอาการปวดหลัง